สามราศีฮะดวงเดือนพฤษภานะครับระวังอุบัติเหตุนะครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับรวมถึงบางทีก็เรียกว่าฟาดเคราะห์คือ เสียหายนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของของใช้ส่วนตัวนะครับหรือข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่เสียที่พังนะครับที่ช็อตที่แตกที่หายและที่ร้าวที่ต้องซื้อใหม่อะไรเงี้ยนะครับเรียกว่าสามราศีนะครับเดือนพฤษภาต้องระมัดระวังเต็มที่ที่สุดนะครับทั้งร่างกายหรือว่า ทรัพย์สินของเรานะครับโอเคฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งสามราศีนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเข้าไม่เข้าความรักดีไม่ดีหรือว่างานดีไม่ดีครับเอาแค่ร่างกายของเราแล้วก็การเจ็บไข้ได้ป่วยรวมถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะฮะที่อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียหรือพังนะครับ ราศีแรกครับคือราศีกุมนะฮะ ราศีกุมครับในตอนนี้ครับดาวราหูนะฮะโคจรคือดาวประจำตัวโคจรนะครับอยู่ในเรือนดาวอังคารนะฮะซึ่งมันจะเจอทั้งดาวพุธซึ่งเป็นศัตรูเขาดาวพฤหัสซึ่งเป็นศัตรูเขาซึ่งดาวประจำตัวช่วงนี้เจออะไรมารุมมาตุ้มแปลว่าจะมีเรื่องของ เรื่องอุบัติเหตุในเรื่องของป่วยไข้ไม่สบายมีเรื่องของความทุกข์ร้อนใจนะฮะแล้วช่วงนี้ดาวอังคารนะฮะโคจรเป็นอริด้วยนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะโคจรเป็นนิดนะครับอังคารเป็นเขาเรียกว่าดาวบาปพระเคราะห์นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้งานนะครับอาจจะเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติภัยนะฮะเพราะฉะนั้นต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าต้องเจอทุกคนนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นนะครับและแถมดาวประจำตัวช่วงนี้นะฮะที่โคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพสาชาครับต้องระวังการเดินทางแล้วก็ เจอคนรอบข้างหรือว่าใครบางคนในคนรอบตัวกลั่นแกล้งรังแกใส่ร้ายใส่ความนะครับมันจะมีเหตุอะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายเราภายนอกภายในนะฮะหรือว่าเรื่องของทรัพย์สิน รวมถึงเรื่องของชื่อเสียงนะฮะรวมถึงนะครับในช่วงนี้ดาวเสาร์นะฮะก็เรียกว่าดาวบาปพระเคราะห์เหมือนกันนะฮะยังโคจรทับครับมันทำให้มีเรื่องหนักใจนะครับฉะนั้นครับช่วงเดือนนี้นะฮะจริงๆเงินเข้านะการเงินก็ยังเข้าดีนะฮะงานก็โหแบบยุ่งวุ่นวายแล้วก็ค่อนข้างจะมีอะไรให้ทำเยอะนะครับแล้วก็ความรักก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเพียงแต่ว่าให้ห่วงเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย โรคประจำตัวนะครับใครที่มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้นะครับปวดท้องระวังโควิดด้วยนะฮะรวมถึงเรื่องของถูกใส่ร้ายใส่ความนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับคุณต้องระวังในเรื่องของการทำงาน รัดกุมนะครับระวังอย่าให้ใครมาเอาเปรียบหรือรังแกนะฮะ รวมถึงดูแลสุขภาพร่างกายการนอนพักผ่อนให้พอแล้วก็อาจจะต้องดูแลนะครับอาหารการกินแล้วก็เรื่องของการออกกำลังบ้างนะฮะเพราะว่ามันเริ่มที่จะเห็นผลนะครับในช่วงเดือนนี้และที่สำคัญผมก็ห่วงเรื่องของการ ขับรถนั่งรถนะฮะหรือเข้าของเครื่องใช้เขาเรียกว่าฟาดเคราะห์นะฮะถ้าเป็นเข้าของเครื่องใช้นะครับแต่ถ้าถ้าไม่ฟาดเคราะห์มันก็จะเจอเราโดยตรงนะครับฉะนั้นพวกนี้มันเรียกว่าป้องกันแล้วแก้ปัญหาได้นะครับ ราศีที่สองนะครับคือราศีพิจิก คนราศีพิจิกครับในช่วงนี้ครับ มันจะมีก็เรียกว่าดาวพุธนะครับดาวราหูนะฮะดาวพฤหัสโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพอรินะครับอริคืออุปสรรคนะครับต่างๆนานา ดาวศุกร์โคจรมรณะนะครับอ่านี่ก็กลิ่นไม่ค่อยดีไม่ค่อยชอบมาพากลนะฮะแถมดาวประจำตัวครับคือดาวอังคารนะฮะโคจรเป็นนิจนะฮะเรียกว่าหมดพลังนะครับแล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายคนราศีพิจิกช่วงเดือนนี้มันจะวุ่นๆนะครับมีเรื่องโอ้โหต้องคิดต้องแก้ไขต้องคือเรียกว่าทางแก้นะฮะคืออาจจะต้องทำอะไรให้ดูยุ่งยุ่งวุ่นๆหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเข้ามาใกล้ตัวเองนะฮะเช่นงานเครียดคนกลั่นแกล้งรังแกนะฮะมีดวงป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้นะฮะสูญหายเสียหายนะฮะดาวศุกร์โคจรมรณะนะครับเดี๋ยวก็ต้องระมัดระวังของใช้ส่วนตัวครับที่เสียที่พังหรือว่า เสียรู้นะครับในการซื้อของแปลว่าคุณต้องรัดกุมเรื่องของการใช้เงิน รัดกุมเรื่องของการใช้ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือว่าระวังของหายออกไปนอกบ้านเลยนะครับของสำคัญอะไรนะฮะแล้วก็อย่างครับในช่วงนี้ดาวประจำตัวช่วงนี้อารมณ์รุนแรงนะครับฉุนเฉียวเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของทั้งโรคประจำตัวแล้วก็อุบัติภัยนะครับคือมันไม่ใช่ว่าต้องเจอครบนะฮะ คุณอาจจะมีบุญกระสุนให้บุญกุศลนะมาเยอะหน่อยเลยทำให้เราอาจจะเจอแค่ของบางอย่างมันพังมันเสียนะฮะมันเป็นเรียกว่าสิ่งของฟาดเคราะห์แทนนะฮะแล้วก็ไม่ถึงตัวแต่บางทีถ้ามันจะมีเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายได้ง่าย คุณก็ดูแลร่างกายแล้วก็หาวิธีนะครับที่จะเซฟร่างกายตัวเองให้มากเป็นพิเศษนะครับไม่งั้นมันจะยุ่งวุ่นวายพอสมควรนะฮะโอเคเนาะราศีพิจิกก็ ประมาณนี้นะครับราศีสุดท้ายนะฮะ ราศีธนูนะครับราศีธนูครับ ช่วงนี้ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะฮะมันยังเจอดาวราหูอยู่นะครับและช่วงนี้แล้วมันก็ยังมีเหตุปัจจัยให้มีเรียกว่าดาวอาทิตย์นะฮะดาวเจ้าเรือนภพสุภะโคจรเป็นอรินะครับฉะนั้นระมัดระวังนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะอาจจะกลั่นแกล้งรังแกหรือว่าไม่ค่อยถูกนะฮะกับผู้ใหญ่หัวหน้าหรือว่าผู้กำกับบัญชานะครับหรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่านะฮะหรือบางคนอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะครับทะเลาะกับคนในบ้านเลยนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่สำคัญอีกอย่างครับ ดาวอังคารนะฮะโคจรมรณะนะครับในช่วงขวบเดือนนี้แหละนะเดี๋ยวอังคารเขาย้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังอุบัติภัยนะครับมีเรื่องร้อนใจมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะหรืออาจจะมีเหตุให้เดินทางไกลด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าของเครื่องใช้ระวังพังระวังเสียรวมถึงบริวารนะฮะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับเป็นคือบริวารโคจรมรณะก็ระวังบริวารหรือคนรอบข้างครับหรือคนที่เรา ดูแลนะครับมันก็เรียกว่า เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายครับก็ต้องเป็นการที่เราต้องดูแล้วก็โฟกัสเป็นพิเศษนะครับคอยดูคอยตรวจตราคอยสอดส่องนะฮะประมาณนี้เนาะหรืออาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับของส่วนตัวของเราที่เสียที่พังนะฮะดูเรื่องของ เอ่อเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะฮะดูเรื่องของรถนะฮะดูเรื่องของของส่วนตัวนะครับบางทีอาจจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุปัจจัยเรื่องข้าวของเครื่องใช้และก็ ร่างกายตัวเองนะครับก็มีเหตุเรื่องของความดัน <coughs> ตัวครับ แล้วก็เรื่องของระบบเลือดนะครับระบบเลือดอาจอักเสบในร่างกายตามส่วนต่างๆนะฮะโรคประจำตัวนะครับซึ่ง ราศีธนูนะฮะ ถ้าป่วยไข้ไม่สบายครับมันก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับในการพักฟื้นนะครับฉะนั้นก็เลยเตือนว่าช่วงนี้นะครับดูแลร่างกายดีๆดูแลทรัพย์สินเข้าของเครื่องใช้ดีๆแล้วก็ระวังเรื่องของคอยตรวจเช็คนะฮะเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวดีๆเพราะว่ามันจะมีเหตุให้เสียให้พังได้ง่ายนะครับโอเคนะในสามราศีนะครับในช่วงเดือนนี้นะ ก็รัดกุมรอบคอบแล้วก็หาวิธีนะครับที่จะดูแลร่างกายตัวเองกินอยู่หลับนอนนะครับอย่าประมาทนะฮะดวงนี้มีก็เรียกเดือนนี้มีโอกาสป่วยนะครับไปแล้วครับโชคดีมีความสุขนะครับขอให้แข็งแรงครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสวัสดีครับ